สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกมาเลาะชมควายงามครับที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่3มิถุนายน2566เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมเป็นเสาร์ที่ ท้องฟ้าแจ่มใสเลยพี่น้องเนาะ ต้นเดือนมิถุนายนนะครับผมก็ถือว่าเป็นต้นฤดูนะครับการทำนาของชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตลาดนัดคือเก่าพี่น้องคึกคัก เบิ่งบรรยากาศพี่น้องอันนี้อยู่นอกๆอยู่ บ้านสมหวังชาแนลกำลังสิพาย่างเข้าไปในโซนควายพี่น้องก็คึกคักนะครับผมคึกคักพอสมควรมื้อนี้รถ เต็มนะพี่น้องเนาะเต็มตลาดเอาควายเข้าหลายพี่น้อง นะครับควายตลาดนัดชมภูบุตรนี่ถือว่าเป็นควายงามหลายพี่น้อง ควายสายสวยงามนี่หลาย บ้านสมหวังชาแนลสิพาเลาะเนาะครับก่อนอื่นก็ฝากอีกครั้งหนึงพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลให้นำแน่พี่น้องนะครับผม เบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้องเนาะก่อนเข้าสนาม ช่วงนี้ก็ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะก็อยู่ในช่วงประเพณีบุญบั้งไฟหลายๆหม้องหลายบ่อนพี่น้อง นะครับผมแต่ละหมู่บ้านก็กำลังมีบุญบั้งไฟแล้วพี่น้องโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็หลายหม้องหลายบ่อนก็การเล่นนะครับบุญบั้งไฟก็ ให้ เล่นตามประเพณีเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนๆกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อันนี้เว้าไปนำย่างไปนำพี่น้อง <laughs> กำลังพาพี่น้องเข้ามา หาเบิ่งควายงามพี่น้องนะ มาเบิ่งโซนนอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะโซนนี้ถือว่าเป็นโซนที่ คนเบิ่งหลายแหละพี่น้องเนาะคนเบิ่งหลายเป็นโซนหม้องควายสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ควายสวยงาม พี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศคึกคักอยู่พี่น้องเนาะ บ้านสมหวังชาแนลมาแต่เช้ามื้อนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผม มาเบิ่งควายเผือกสายเผือกพี่น้องบุ้ยสายเผือกมาจังไดพี่น้อง สายเผือกครับสวัสดีครับท่าน <laughs> สายเผือกพี่น้องป้าโธ่ สวัสดีครับ ปื๊ดโธ่มาเบิ่งสายเผือก ควายเผือกงามพี่น้องบักใหญ่สองแม่สาวบักใหญ่ อันแม่ลูกกันอยู่บ่อุ้ยแม่ลูกกันพี่น้องอันนี้ตัวแม่นั่นตัวลูกป้าโธ่ ท้องแล้ว ใส่พ่อใดไว้
โกเมืองเพชรค่ะ
โอ้โก้เมืองเพชรใส่โก้เมืองเพชรไว้ป้าโธ่สูงเท่าใดคือแม่เพิ่นคือ
143ค่ะ
143ป้าโธ่พี่น้องเบิ่งเต็มโตกันนะควายงามพี่น้องป้า โธ่พี่น้อง ควายเผือกงามโตบักใหญ่ใส่โก้ เมืองเพชรไว้พี่น้องสุดยอดเลย เบิ่ง พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นงามพี่น้องอันนี้แม่เพิ่นนี่พี่น้องมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นป๊าดพี่น้อง เต็ม งามหางงามพี่น้องควายหางงามสูงสูสีกันแต่ว่างามเลยพี่น้องป๊าดเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ควายแม่สาวเผือกงาม เดี๋ยวมาฟังราคานำเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวมาฟังราคานำเพิ่นมาเบิ่งทางหน้าเพิ่นพี่น้องขออนุญาต มาเบิ่งทางหน้าเพิ่นงามงามพี่น้องเบิ่งติล่ะพี่น้องเขาแก้วต้นโตดีเล็บแก้วบักพร้าวเพิ่นพี่น้องอันนี้ลูกสาวเพิ่นเด้พี่น้อง ลูกสาวเพิ่นงามงาม เนี่ยเบิ่งลูกสาวเพิ่น งามคักอันนี้แม่เพิ่นพี่น้องโอ้ยสุดยอดมาฟังราคาเปิดจังได๋เฮ้อเปิดเป็นแยกบ่หรือจังได
เป็นคันคู่นี่ก็ว่าหกกว่าล่ะค่ะ
อ๋อ
แสน
คันเปิดเป็นคู่นี่ 600,000
แยกก็แยกได้
6เท่าใดฮึ ประมาณ6
ว่า650,000ค่ะ
65เนาะ65ถ้าแยก แม่สาวน้อยเท่าใด
แม่สาวนี่ก็ว่าสี่
4
สี่ค่ะ
อ๋อ
ก็ว่าสองกว่า
อ๋อ2 2 5เนาะ25กับ4ถ้าแยก ถ้ารวมกันก็65แต่ว่าคันต่อรองได้อีกเนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้อีกอยู่
คู่ก็ ลดลงได้หลายกว่านั้น
เออลดลงได้หลายกว่านั้นถ้าซื้อเป็นคู่เป็นแพ็คพี่น้องบู๊ยพี่น้องสายเผือกสุดยอดเลย
ลูกแก้วฟ้า
อ๋อนี่สายลูกแก้วฟ้าแม่เพิ่นพี่น้องแบบซื้อ2ได้3ในท้องเพิ่นโก้เมืองเพชรไว้อู้สุดยอดพี่น้อง อ่ะฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ค่ะ 085
085
963
963
0168
0168มาจากไสฮึ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะบู๊ยสุดยอดพี่น้อง โอ้ยควายเผือกงามพี่น้องงามอีหลี เปิดหัวคลิปด้วยควายเผือกงามๆพี่น้องงามคัก2โต แม่ลูกงาม เอาขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผม สุดยอดสุดยอดพี่น้องนี่บรรยากาศ อ่ะมาเบิ่ง สวัสดีครับขออนุญาตครับผมแม่ลูกเนาะ แม่ลูกงามๆพี่น้องสุดยอดเลย นี่แม่เพิ่นพี่น้องท้องบ่คือแม่เพิ่น
ท้องออกเดือนหน้าครับ
โอ้ออกเดือนหน้าท้องอ่างลางเลยพี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่นใส่พอได้ไว้ฮึ
ตองหนึ่งครับผม
โอ้ใส่เจ้าตองหนึ่งไว้พี่น้องนี่ ตองหนึ่งมีใบมีหลอดมีใบมีหลอดครบพี่น้อง ออกเดือนหน้านี่เด้พี่น้องแม่เพิ่นอันนี้ลูกสาว
สาวเบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้านนี่มีใบอีกมีใบมีหลอดพี่น้องลูกสาวเบิ่มพันล้าน มาเบิ่งคักๆรายละเอียดลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นสีสันสวยงามต้นโตดีดีพี่น้องเบิ่มพันล้านสุดยอดเลยอันนั้นแม่เพิ่นแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ฮึ
142
142สิออกเลยเด้พี่น้องนี่ ปลูกหัวจิงไข่บ่ทันเพิ่นว่านะออกเดือนหน้านี่พี่น้องอีกเดือนเดียวเบิ่งเต็มโตงามพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้ เปิดบานนี่เปิดเท่าไหร่
202,000ครับ
22เนาะ220,000เพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองได้อีกเนาะแบบ2ได้3เด้พี่น้อง3ก็ไวๆนี่ได้บ่แม่นโดนได้3ก็ได้เนาะเดือนหน้านี่เอาไปรุ่นเอาฝากเบอร์โทรครับมัน
094ครับ
094 778
778ครับ 6346ครับ
6346ห้อย
ห้อยใหญ่เสรภูมิครับ
ใหญ่เสรภูมิพี่น้องเพิ่นได้มาแต่ละชุดนี่อุ้ยสุดยอดของเพิ่นอีหลีห้อยใหญ่เสรภูมิเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อ22เด้อพี่น้อง22ผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมา2ได้3เพิ่นว่าโอเคเลยอ่ะ อย่างต่อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม มาเบิ่งแม่สาวน้อยงามๆอีกตัวหนึ่งพี่น้องต้นโตดีดีพี่น้องควายตัวนี้ งาม ต้นโตงามเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้อง สวัสดีครับขออนุญาตครับผม ลูกผู้ใดก่อ
ลูกสร้างอุดร
โอ้ยเพิ่นมีใบมีหลอดลูกช้างอุดรพี่น้องพี่นะเพิ่นมีใบเกิดเอกสารครบเด้พี่น้องช้างอุดรบ่มันโตน้อยเด้พี่น้องโตบักใหญ่ นี่พ่อเพิ่นมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นบาดนี้นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เข้าแดงจึ่งครึ่งแล้วก็งามต้นโตดีดีพี่น้อง ต้นโตดีงามดีสูงเท่าใดฮึ
127ครับ
127พี่น้อง127จักเดือนแล้วคือควายเฮา
15 16 เดือนครับ
15 16เดือนพี่น้องมาเบิ่งถ่ายพี่น้องถ่ายงามงาม โอ้ยพี่น้อง ถ่ายเพิ่นงามอีหลีนะครับผมลูกช้างอุดรเนี่ยพี่น้องนี่ ลูกสาวช้างอุดรหางงามถ่ายงามพี่น้องสุดยอดเลย เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้49ครับ
49โอ้ยราคาพี่น้อง ราคาพอต่อรองเอาไปเข้าคอกเข้าค่ายเป็นแม่พันธุ์ได้เลยเนาะสุดยอดเลยเอาฝากเบอร์โทรครับบัดนี้
099
099
642
642
8976
8976พี่น้องเพิ่นมาจากไส
มาจากกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ช้างอุดรพ่อเพิ่นงาม15 16เดือนพี่น้องเปิดไว้กับพ่อต่อรองพี่น้อง49เนาะ ถึกๆเลยโอเคขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผม โอ้ยมาเบิ่งควายใหญ่โซนนี้มีแต่ควายใหญ่ๆพี่น้อง งามหลาย ขออนุญาตครับผม สองแม่บักใหญ่ป๊าดโธ่สุดยอด ท้องบ่นี่ ท้อง7เดือนแล้วพี่น้องป๊าดสูงเท่าใดฮึ143 144 143บวกพี่น้องโตใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่น เบิ่งครับเบิ่งต้นโต เขาวงเขางามพี่น้องวงเขางามงามหน้าหมอทองชัดเจนคักเพิ่นคือฮักกัน <laughs> มานำกันเนาะเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนมากเลยเขางามพี่น้องหน้าเพิ่นสวยๆพี่น้องเบิ่งติล่ะงามต้นโตบักพร้าวแข้งขาหน้าตาเพิ่นสุดยอดเลยพี่น้องหางเพิ่นเครื่องเพิ่น สูง143 44ต้นโตดีท้อง7เดือนนี่พี่น้อง ตัวนั้นสูงสูสีกันพี่น้องงามคือกันตัวนั้นเดี๋ยวมาฟังราคาเพิ่น ใส่พอได้ไว้ก็ฮึ ใส่พอได้ไว้ ใส่พอได้ไว้ เก้าเจริญพี่น้องใส่เก้าเจริญไว้7เดือนแล้วเด้พี่น้อง อ่ะแม่นั่นคือกันสูสีกันเลยพี่น้องหน้าตาตนโตนั่นท้องบ่คือแม่นั่น6เดือนใส่พอได้ไว้ พอได้ไว้ฮึ เบิ่มเบิ่มเก้าเจริญปื้ยรายละบาทนี้พี่น้อง รายละเท่าใดตัวนั้นเท่าใด14ตัวนี้ เท่าใดนี่16พี่น้องหมื่นอ่ะ160,000 140,000ตัวถัดไปพี่น้องบุ้ยพี่น้อง ต่อรองได้อยู่เนาะ บุ้ยต่อรองได้แล้วพี่น้องอ่ะ ฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
0533
0533
5722
5722
50
50
พอสู้
เท่าไหร่ก่อน
พอสู้
พอชูบ้าน
กันทละ
กันทระวิชัยร้อยเอ็ดพี่น้องบุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้ควายใหญ่พี่น้อง อุ้ยพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่งามๆมื้อนี้ควายเพิ่น สุดยอดอีหลีนะครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผมงามของเพิ่นพี่น้อง มาเบิ่งต่อเมื่อเบิ่งควายเผือกพ่อสอนบาดในทางพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บุ้ยพี่น้องควายงาม ของหอยสอนมุกดาหาร สวัสดีครับขออนุญาตพ่อสอนมุกดาหารหอยสอนมุกดาหารได้สายเผือกมา
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
แม่สาวงามงามพี่น้อง
แม่สาวยางงามครับเชื่อง
งามเนาะเขาแก้วเล็บแก้วตนโตดีเชื่องเชื่องสูงเท่าไหร่ฮึ
สูง134 35
134บวก135พี่น้องหางงามงามพี่น้องควายเผือกตัวนี้
โชว์ท้ายดูลูก
หางงาม งามอีหลีท้ายงามพี่น้องนี่งามพี่น้องเบิ่ง
ได้ไหม
ตนโตงามคักควายเผือกสายเผือกงามคักพี่น้อง <laughs> ควายน้อยมากกวนเพิ่น
ควายสาวประมาณ 30 เดือนครับฟันแท้ผู้นาขึ้นเล่มเดียว
อู้ โอ้ฟันแท้ โอ้คู่หน้าเพิ่งขึ้นเล่มหนึ่งพร้อมผสมเลยพี่น้อง
พร้อมผสมครับ ครับผม
ต้นโตงามอีหลีควายเผือกตัวนี้พี่น้องเบิ่ง อุ้ยเบิ่งพี่น้องงามเบิ่งต้นโตของหอยสอนเหมือนใดๆมาถือว่าสุดยอดพี่น้องของเพิ่นนะครับผม หอยสอนมุกดาหารได้มาเชื่องเชื่องงามต้นโตดีดีพี่น้องเบิ่งที่ล่ะเปิดเท่าใดบาทนี่หอยสอน
ห้องไว้95ครับส่งฟรี200 กิโล
95ส่งฟรี
ราคานี่ก็ยังต่อรองกันได้ครับ
90นี่ยังต่อรองได้อีกส่งฟรี200กิโลอีกเพิ่นว่าอ๋อ95 95พี่น้องเก้าไปลดลงให้เพิ่น95พี่น้องอ่ะ
เพื่อยืนดีนะตำแหน่งดีครับ
เนาะดีเบิดงามเบิดของเพิ่น
ครับผม
อ่ะมาเบิ่งแม่สาวน้อยอีกตัวหนึงเนาะตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ห้องไว้42ส่งฟรี150 กิโลเลยครับมันมิดแห้ง
42 ส่งฟรี
เป็นควาย 11 เดือนครับแยกแม่มา
150 กิโล ควาย 11เดือนแยกแม่มา
แต่เชื่องครับ
เชื่องๆเนาะ
ครับผม
งามๆพี่น้อง
กันอยู่น้ำบ้านกับมีหมูกับปล่อยได้เลยครับ
แม่สาวน้อยเพิ่น โอ้ครับผมสีสันดีดีพี่น้องสีสันดีคัก เบิ่งพี่น้องสีสันดีแม่สาวน้อยตัวนี้งาม เพิ่นได้มาแต่ละตัวมีแต่งามของหอยสอนพี่น้องงามอีหลี อ้าวฝากเบอร์โทรหอยสอนบัดนี้
093ครับ
093
018
018
6199ครับ
6199ห้อยสอนมุกดาหารพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้สองสายเพิ่นได้มาสายเผือกบักงาม สายควายดำบักงามของเพิ่นพี่น้องโอเคเลยเอาขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผม โอ้มาเบิ่งแม่สาวน้อย
บ่ต้องเกรงใจดูสิ
สวัสดีครับขออนุญาตครับผม
ราคาซื้อเขาก็
มาเบิ่งแม่สาวน้อยพี่น้อง ลูกผู้ใดฮือ
ลูกบิ๊กอุทัยจ้ะ
ลูกบิ๊กอุทัยพี่น้องเบิ่งกันนะพี่น้องงามงามพี่น้องผู้ใดสนใจควาย สายบิ๊กอุทัยพี่น้องต้นโตขาวจอนพอนพี่น้องงามดีสีสันดีดีเนาะหน้าซะมาสวยพี่น้องเบิ่งหน้าเพิ่นงามงามพี่น้อง นี่ต้นโต น้อยๆอยู่พี่น้องจักเดือนคือควายตัวนี้6 เดือนแล้วพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป35
35พี่น้อง 35,000 พี่น้อง 35,000 พี่น้องควายน้อยตัวนี้งามๆสายบิ๊กอุทัย มาจากไสครับ
จากโพชัยจ้ะ
โพชัยร้อยเอ็ดเนาะเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
087
087
241
2241 004เพิ่นมาจากโพชัยร้อยเอ็ดเฮาพี่น้อง30เท่าไหร่ก็35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม เบิ่งย่างต่อพี่น้องควายมื้อนี้แต่งามๆพี่น้องควายน้อยก็งาม สวัสดีครับขออนุญาตตัวนี้ก็สวยพี่น้องมาเบิ่งควายงามอีกสายหนึ่งพี่น้อง จักเดือนเนื้อซ้ำนี่
อันนี้11 เดือนครับ
11 เดือนพี่น้องงามงามมาเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้อง หน้าสวยพี่น้องวงเขางามพี่น้องบักพร้าวเพิ่นแข้งขาดีพี่น้องงามแต่บ่ทันเต็มปานใดเนาะ
ยัง
คันเต็มนี่สุดยอดเด้นี่ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงแน่พี่น้องเนาะ120เท่าใดความสูงเพิ่น127ความสูงเพิ่นนี่ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงอยู่พี่น้อง งามต้นโตดีแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะพี่น้องคันเต็มนี่เบิ่งว่าเป็นเลยเนาะ คันเป็นเต็มนี่งามเนี่ยเปิดเท่าใดบัดนี่
33,000ครับ
33พี่น้องอุ้ยเอาไปใส่หญ้าบ่เงยแล้วนี่ส่งฟรีอีก100
ส่งฟรี100
โลเพิ่นว่าอ่ะ มาจากไสฮึ
หนองพอกครับผม
หนองพอกร้อยเอ็ดเฮาเอาฝากเบอร์โทรนี่ครับ
092ครับ
092
743
743
4276ครับ
4276พี่น้อง
ต้าหนองพอก
ตาหนองพอกเพิ่นว่า งาม แล้วก็ราคาพอต่อรองพี่น้องงามดีเอาขอบคุณหลายๆมัน
ครับผมขอบคุณครับ
หลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย มีแต่งามพี่น้องทางพี่นะครับผมมีแต่ควายงามๆอ่ะย่างต่อ สวัสดีครับ ซ้ำนี่เท่าไหร่ครับ เปิดเท่าไหร่
ห้องไว้สาวสามครับ
23พี่น้องแม่สาวน้อย 23เนี่ยพี่น้องราคานี่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายยังไงเอาไปเลี้ยงใส่หญ้าเนาะ กินหญ้าบ่เงยคอล่ะเพิ่นว่าซ้ำนี่เนาะมันบ่ทันเต็มปานใดพี่น้องเอาไปใส่หญ้าเอาเต็มขึ้นมาเบิ่งบ่เป็นคือกัน23หนึ่งราคามาจากไสครับ
จากบรบือครับ
<coughs> ขออภัยพี่น้องมาจากบรบือสารคามพี่น้อง23 23 23,000นี่เด้พี่น้องควายแม่สาวน้อย บ่ทันเต็มเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งต้นโตก็บ่ทันเต็มเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
065
065
467
467
8944
8944พี่น้อง
ห้อยโอบรบือ
ห้อยโอบรบือพี่น้องเพิ่นได้แม่สาวน้อย23เพิ่นได้มา จะแม่นฮักเจ้าของ <laughs> เบียดเจ้าของเข้าไปฮักหลายขอบคุณหลายๆหมานครับผม มาเบิ่งอีก งามคือกันพี่น้องตัวนี้อุ้ยขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำ เป็นกำลังต่อรอง ขออนุญาตครับผมแม่สาวน้อยงามงามพี่น้องลูกผู้ใดฮึ
ไอ้เขาบอกลูกเบิ่ม
เบิ่มเนาะเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องงาม หน้าเพิ่นน่ะนะพี่น้องหน้าสวยหน้างามตนโตเขาเพิ่นวงเขาเพิ่นงามงามก้องข้อชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลยควายแม่สาวน้อยตัวนี้ เต็มดีพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นหางเพิ่น เบิ่งตนโต เพิ่นบ่ทันมีเอกสารแต่ว่าคือล่ะของเพิ่นพี่น้องมันงาม เปิดเท่าไหร่ครับ53เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยเบิ่งหน้าอ่อนซ่อนหน้าเพิ่นพี่น้องหน้าสวยนี่ควายสวยพี่น้องนี่หน้าเพิ่นข้อดีเนาะ
พอตัน
เบิ่งพี่น้อง53เพิ่นเปิดไว้มาจาก
โหใช่ครับ
โพชัยร้อยเอ็ดเฮาเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
087
087
224
224
1004
1004พี่น้อง
ไพบุญ
ไพบูลย์โพชัยร้อยเอ็ด53เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผม มาเบิ่งอีก อีหล่าสมางาม <laughs> ขออนุญาตครับ เบิ่งเขาแม่เพิ่นพี่น้องปาดแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่เหรอ137แม่เพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวงามงามลูกสาวผู้ใดก่อน เก้าเจริญพี่น้อง2 เดือนเด้นี่พี่น้องลูกสาวเก้าเจริญ2 เดือนเนี่ยลูกสาวจ่ายลูกงามพี่น้องจ่ายลูกนี่แม่เพิ่นแม่บักใหญ่แต่ว่าลูกสาวนี่งามล่ะจ่ายลูก การจ่ายลูกงามพี่น้อง แม่ลูกเปิดเท่าไหร่65พี่น้อง65ได้แม่ลูกเด้พี่น้องลูกแม่เด้พี่น้อง ลูกแม่เด้65เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เบิ่งพี่น้องสองตัว งามลูกสาวเพิ่นจ่ายลูกงาม แม่ใหญ่นะพี่น้องเอ้ามาจากไสเหรอ ร้อยเอ็ดเท่าเนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
099 ครับ
099
170
170
2849
2849เพิ่นว่าเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดงามของเพิ่นลูกสาวเพิ่นงาม65 65ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผมงามควายเพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นใหญ่ลูกสาวงามจ่ายลูกงามควายตัวนี้พี่น้องอ่ะมันหมานครับผมอันนี้คือบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองแกชมภูบุตรพี่น้องงาม ควายหลายพี่น้องบรรยากาศคึกคัก คึกคักแห้งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อ่ะให้เบิ่งบรรยากาศคนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็เยอะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศ อ่ะ บ้านสมหวังชาแนลสิพามาเบิ่งควาย พ่อพันธุ์ตัวบักใหญ่อีกตัวหนึ่งพี่น้องบ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่สายเนื้อแต่ว่าตัวใหญ่ล่ะพี่น้องตัวนี้ ใหญ่ งาม ขออนุญาตลูก สายใดคือลูกนี่ ของพ่อบ่นี่สายเนื้อว่าซั่นมันตัวใหญ่เอา โอ้ยเพิ่นอันนี้ตัวเพิ่นขายแล้วบ่ โอ้เพิ่นขายแล้วพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่เพิ่นขายเท่าใด 37,000เพิ่นขาย37พี่น้องตัวบักใหญ่ผมละว่ามันสิเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อไข่มันใหญ่ดีเนาะใหญ่37นึงที่เพิ่นเปิดพี่น้องนี่37นึงเนาะโอ้37,000เพิ่นว่า หน้าตาวงเขา เขาใหญ่เขางามหน้าก็ดีไปเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายแต่เพิ่นขายแล้วพี่น้องเสียดายเพิ่นขายแล้วอ้าวขอบคุณหลายๆลูก เพิ่นขายแล้วพี่น้องแต่ว่าโตใหญ่อีหลีของเพิ่นพูดอ่ะพ่อบักใหญ่พี่น้องพ่อพันธุ์บักใหญ่อ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องย่างต่อย่างต่อเฮาอุ้ย อันสิย่างจังใดล่ะพี่น้องมันคือเป็นตาย่างยากแท้ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศ พู้นน่ะ อ่ะมาเบิ่งอีกโซนหนึ่งพี่น้องทางพี่มาเบิ่งโซนพี่ ขออนุญาตครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งควายบ้านๆเฮาสวัสดีครับ ขออนุญาตสะดวกบ่น้อครับ ขออนุญาตถ่ายทำ แม่สาวอยู่บ่ฮึ แม่สาวอยู่เนาะเพิ่นท้องบ่ ท้องอยู่ ท้องแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นวงเขาบ้านๆเฮาสูงประมาณ130เนาะ130ได้ความสูงเพิ่นแต่ว่าควายบ้านๆเฮาแหละพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นงามดีเอ้า ลูกผู้ใดนั่น บ่แม่นลูกเพิ่นเนาะโอ้ลูกมาแต่พุ่น <laughs> บ่แม่นลูกเพิ่นนี่พี่น้องตกใจว่าลูกเพิ่นแต่ว่าเพิ่นนี่ท้องเด้พี่น้องของเพิ่นท้องอยู่ เพิ่นเปิดเท่าใดนี่ เปิด เท่าใดก่อ 31,000 เพิ่นเปิดไว้30,000กับ 1,000 เด้พี่น้องสายบ้านๆเฮาต้นโตดีๆแต่ว่าท้องแล้วพี่น้องนะพี่น้อง 31,000 อ่ะมาเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องท้ายเพิ่น ท้ายเพิ่นควายท้องเด้พี่น้องนี่ต้นโตดี ควายบ้านๆแต่ว่าราคาก็พอฟังพี่น้อง30,000กับ 1,000 เนาะเพิ่นมาจากไสฮึ อุบล โอ้มาจากอุบลบ้านใด บ้านเราเสือโกกนี่ตัวนี่ อันหรือแถวบ้านสังทอน่ะบ่ โอ้บ้านสังทออันผอ.โอ๊ตนี่ตัวนี้อ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้ โอ้เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้ <laughs> เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้เสียดายเพิ่นมาจากเราเสือโกก อุบลราชธานีพี่น้อง31เพิ่นเปิดไว้แม่บ้านๆงามอยู่เอาขอบคุณหลายๆหมานเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้อง อ่ะงามอยู่ควายเพิ่นพี่น้องมาจากบัดจันทออำเภอเราเสือโกกพุ่นเด้ไกลอยู่เพิ่นมา อ่ะควายมาไกลพี่น้องโอ้ย แม่ลูกลูก แม่ลูกมันเบิดบ่พี่น้องคือมาเป็นตางามแท้นี่ อ่ะเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่น <laughs> ควายบ้านๆพี่น้อง ลูกมันเบิดบ่ครับนี่ โอ้ลูกมันเบิดตัวนี้เรียงลำดับแม่ ลูกสาวใหญ่ลูกสาวน้อย เรียงรับทราบเลยพี่น้องมีแต่ลูกสาวพี่น้องแม่เพิ่น ชุดนี้เท่าใดชุดนี้ เปิดเท่าใด
ว่าท่านอะไรครับว่าท่านอันนั้นต่อเพิ่นอยู่
โอ้โอ้ เพิ่นกำลังต่อกันอยู่โอ้เพิ่นกำลังต่อกันอยู่3โตบักใหญ่เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องอ่ะ ขอบคุณหลายๆเพิ่นกำลังต่อรองกันให้ลูกงามควายซุ่มนี่ นะครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องมาอีกโซนหนึ่งพี่น้อง ขออนุญาตเพิ่นมาอีกทางหนึ่งมันแน่นเด้พี่น้องควายแน่นแน่นพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่พาน้องย่างมาอีกโซนหนึ่งพี่น้อง ไปไปพี่น้องไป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 โอ้ยควายแน่นพี่น้องตลาดนัดชมภูบุตรควายแน่นมื้อนี้พี่น้อง ต้นฤดูทำนานี่แน่นอีหลีพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ควายแน่นสนามพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อ่านทางพี่ อ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มาอีกโซนหนึ่งพี่น้อง อ่ะเบิ่งบรรยากาศซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสิมาปิดคลิปกับเพิ่นสวัสดีครับขออนุญาตลูก แม่สาวน้อยทั้งสองบ่
แม่นครับ
หรือแม่ลูกกัน
แม่สาวน้อย
โอ้แม่สาวน้อยทั้งสองตัวนี้คือสิพร้อมผสมเนาะบักใหญ่เนาะใหญ่แล้วพร้อมผสมแล้วพี่น้องเบิ่งตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนต้นโตดีพี่น้องควายแม่นี่สูง130เท่าไหร่ฮึลูก ประมาณ130เนาะ
130บวก
เนาะ130บวกกองข้อเพิ่นชัดเจนพี่น้องบักพร้าวหนานะครับกว้างหน้าตาดีวงเขาดีต้นโตหน้าดีพี่น้องงามอยู่แม่สาวต้นเปิดเท่าไหร่ลูกซ้ำนี่
เปิด38,000
38ตัวนี้เอามึงมาเบิ่งตัวน้อยบาดพี่น้องตัวน้อยเปิดเท่าไหร่ลูก
ตัวน้อยเปิด20,000
20,000ตัวน้อยนี่20,000พี่น้องแม่สาวน้อยงามๆพี่น้องหน้าตาหน้าหมอทองตัวนี้หน้าหมอทองชัดเจนแต่ว่าบ่ทันเต็มปานใดเด้พี่น้องตัวน้อยนี่บ่ทันเต็มปานใด20,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ แต่ว่าตัวนี้38พี่น้อง38,000ต้นโตดีอยู่ของเพิ่นนี่ท้ายงามพี่น้องนะ38ต้นโตดีตัวนี้20,000พี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้20,000อ่ะงามอยู่ตัวนี้พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
คนท้องครับ
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรให้ลูก
098
098
239
239
7984
7984เนาะ38เนาะ38 20,000 2ตัวพี่น้องเพิ่นได้มา2แม่สาวตัวนี้พร้อมผสมแล้วผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาถ้าซื้อ2ตัวต่อได้ถือกว่านี้อีกเนาะเอาขอบคุณหลายๆลูกมันมานผมบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาสำรวจราคาควายมาชมควายงามก็ได้ประมาณนี้พี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะคงสิพบพ้อพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ